กองพันทหารสื่อสารที่ห้า ได้ดำเนินการพัฒนาเครื่องช่วยฝึก รถสื่อสารเคลื่อนที่ทางยุทธวิธี เดิมเป็นชุดวิทยุโทรพิมพ์ เอ เอ็น ทับ จี อาร์ ซี หนึ่งสองสองทับหนึ่งสี่สอง ได้รับเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ปัจจุบันเป็นเครื่องมือที่ล้าสมัย ไม่สามารถตอบสนองต่อภารกิจในปัจจุบันได้ ดังนั้น หน่วยจึงได้นำชุดวิทยุสื่อสารรุ่นใหม่ติดตั้งทดแทน เพื่อเพิ่มขีดความสามารถและรองรับต่อภารกิจของหน่วยเหนือได้ ภารกิจ รถสื่อสารเคลื่อนที่ทางยุทธวิธี มีหน้าที่ควบคุมบังคับบัญชาการสื่อสาร สนับสนุนให้กับที่บังคับการทางยุทธวิธี และเป็นชุดวิทยุส่งต่อเพิ่มระยะการติดต่อสื่อสารให้มากขึ้น สนับสนุนหน่วยดำเนินกลยุทธ์ในแนวหน้า ขีดความสามารถเครื่องมือสื่อสารประกอบไปด้วย ชุดวิทยุ เอฟ เอ็ม และ Single Sideband ระยะการติดต่อสื่อสาร สามสิบ กิโลเมตร ชุดวิทยุส่งต่อเพิ่มระยะการติดต่อสื่อสาร ระยะการติดต่อสื่อสาร สามสิบ กิโลเมตร ชุดวิทยุสื่อสารทางพลเรือน กำลังส่ง ห้าสิบ วัตต์ ระยะการติดต่อสื่อสาร สามสิบ กิโลเมตร ชุดคอมพิวเตอร์เชื่อมต่อเครื่องรับส่งข้อมูลความเร็วสูง สามารถส่งข่าวเข้ารหัสพร้อมเสียง ป้องกันการดักรับของฝ่ายตรงข้ามได้ กองพันทหารสื่อสารที่ห้า ได้ดำเนินการพัฒนาเครื่องช่วยฝึกโปรแกรมเข้าถอดรหัสตาราง สิบคูณสิบ จากเดิมต้องใช้เจ้าหน้าที่สื่อสารในการเข้าและถอดรหัส ซึ่งต้องใช้ระยะเวลามาก ดังนั้น หน่วยจึงได้พัฒนาโปรแกรมขึ้นเพื่อลดขั้นตอนและเวลาทำให้ภารกิจที่ได้รับมีความรวดเร็วและตอบสนองต่อการปฏิบัติงานมากยิ่งขึ้น